ภาพชัดเสียงชัดไหมคะเออน่ารักดีน่ารักดี ภาพชัดเสียงชัดไหมจ๊ะ มา ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีแห่งความมั่งคั่ง กับบอสครูนับตังพาโคตรปังพาโคตรรวยจ้ะ สวัสดีค่ะโซเทียจากกัมพูเดีย อยู่ในช่วงคลังชื่ออะ สวัสดีมาดามเนซี่สวัสดีโค้ชกันจ้ะ ฮิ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  สวัสดีค่ะพี่ศิลาสวัสดีคุณพิมพรนะจ๊ะ รักแม่วะสัน สวัสดีที่ราชกัมพูเดียสปปลาวฟิลิปปินส์ฟินแลนด์มาเลเซียทั่วโลกเลยนะจุดเด สวัสดีคุณอัมพลจ้ามาไวมากค่ะลูกค้า จ่ายค่าคายเรียบร้อยแล้วค่ะแม่เลิศมาก เจ้าแม่สายตื่น สวัสดีค่ะสุขุสุขคนสวัสดีพี่น้องป้องไป ไหนใครเข้ามาใหม่ใครยังไม่รู้จักบอสครูนับตังคะสวัสดีพี่หมวยจ้า สวัสดีคุณปัญจานะคะสวัสดีคุณรัตนลินนะน่ารักคัก ฮิยะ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  ลูกหลานชาวหน้าบ้านเฮาค่ะพี่น้องค่ะหน้าตาแบบนี้ลูกหลานบ้านเฮาเองค่ะ วันนี้โปรแกรมใหม่ค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับทุกคนค่ะใครได้ดูคลิปนี้โคตรโคตรโคตรโชคดีค่ะลูกค้าใครได้ดูคลิปนี้โคตรโชคดีค่ะแม่บอกเลย ปกติเป็นคนเรียบร้อย มาลอยก็ฟาดเรียบ ยินดีด้วยนะยินดีต้อนรับสำหรับคนที่ตามมาจาก TikTok ค่ะ อยากรู้คำคมแนวสนุกสนานนะตาม TikTok ได้เลยนะจุดจุดนี้ ฮิยะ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  วันนี้คุณยิ้มหรือยังจ๊ะ ยังไม่ยิ้มยิ้มได้เลยนะจ๊ะในจุดจุดนี้อย่าน้ำบูดไปตูดลิงค่ะ สวัสดีสุขุสุขคนค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วจ่ายค่าขายบอสคุณนับตังค์ด้วยนะจุดจุดนี้ ใครเข้ามาแล้วจ่ายค่าคายค่ะอธิษฐานจิตแชร์วนไปแบ่งปันเรื่องราวดีๆฮิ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  ศิษย์เอกครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ค่ะ ทั้งสวยทั้งเก่งทั้งเฮงทั้งปัง ก็บอสครูนับตังนี่แหละค่ะลูกค่ะ เออเออเออ เข้าใจเข้ามาเออเออบ่สัวเออเออเออคืออะไรเออเออคือโอยโอย เนื้อแท้คือเนื้อแท้อาจจะพูดภาษาไทยไม่ชัดก็ก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะบังเอิญเป็นคนอีสานค่ะ ภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ ภาษาไทยไม่ค่อยชัด ภาษาอีสานระดับ Full เอช ดี ครับท่าน เมื่อสองปีที่แล้วยังทำงานประจำอยู่เลยครับท่านค่ะ พี่น้องเอ๋ยนะคะดูคลิปวิดีโอได้เลยค่ะสองปีที่แล้วก็โคตรจนคือการค่ะพี่น้องเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคำสอนของแม่สิตาจ้ะ ไม่พูดเยอะเนาะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการเรียนรู้กับครูสิตาได้สุขภาพค่ะสวยวันสวยคืนสวยแล้วสวยอีกสวยซ้ำสวยซ้อน เฮงแล้วเฮงอีกปังแล้วปังอีกปังซ้ำปังซ้อน ยอดเข้าเป้าแต่การเงินการงานความรักสุขภาพร่างกายแข็งแรงล้ำเลิศ ถ้าจะให้ออกมาไลฟ์สดแบบนี้แต่ก่อนไม่ออกมาค่ะพี่น้องคะทำไมคะขี้อายมาก เป็นคนที่ขี้อายมากเรียบร้อยมาก ให้มาพูดแบบนี้ไม่เอาครับท่านแต่ถามว่ามีกินไหมเหอะ ชัดเจนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีค่ะพี่น้องคะสถานีแห่งความมั่งคั่งค่ะพี่น้อง คนใต้ก็ฟังได้คนเหนือก็ฟังดี รวยปังดังเปียง ไม่พูดเยอะค่ะพี่น้องคะหัวข้อในวันนี้ เมื่อล้มแล้วรีบลุกให้ไวว่าสั่นมาคือวางสั่นแม่ครูให้ดูคลิปวิดีโอคลิปนี้ ครูให้ดูคลิปวิดีโอคลิปนี้ค่ะไม่พูดเยอะค่ะ ไปเจอมาเขาหาว่าเราจนเขาหาว่าเราล้มเหลวครูเอาหลักฐานมาให้ดูว่ามีคนสำเร็จเยอะแยะมากมายก่ายกองค่ะขอคลิปวิดีโอค่ะ
อีเด็กสมองควายกลับมาอีกรอบเล่นการพนันมาหรือเปล่าจะโดนแบบเหยียบแล้วเหยียบอีกเหยียบแล้วเหยียบอีกเพราะความไม่ละเอียดอ่อนของเราก็เลยพังหนูเจ๊งหมดตัวเลยพี่ เราโคตรโชคดีที่เราเกิดมาเป็นคนโชคดีมากแล้วไม่ได้เกิดมาเป็นสัตว์การเป็นคนนี่มันโคตรมีความหมายเพราะฉะนั้นร้องไห้อะไรก็แล้วแต่เสียใจอะไรก็แล้วแต่เราสามารถร้องได้แต่ลองจบเช็ดน้ำตาออกเดินต่อถ้าทางคำพูดของคนอื่นที่ทำให้ชีวิตดาพังดาก็คิดแค่ว่าเป็นลมตดมีลมตดที่ไหนที่แบบมันแม่นได้ตลอดเวลาไม่มีและดาเชื่อมันตลอดว่าในเวลาไหนที่จมูกของดายังมีลมออกมาอยู่มือของดายังใช้งานได้ดาสามารถผลิตเงินได้ตลอดถ้าเรามองเป็นโอกาสยังไงเราก็ทำได้
ชีวิตการเริ่มต้นธุรกิจของคุณดาเนี่ยทราบมาว่าจากการเป็นแรงงานต่างด้าวมาก่อนจากกัมพูชามาอยู่เมืองไทย
ถูกต้อง ดาอยากมาได้อาชีพแล้วก็ทำงานด้วยเรียนเสริมสวยด้วยเพื่อไปเปิดธุรกิจที่นู่นดาจะมีเงินเดือนกับประมาณสักหมื่นสองแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์พาร์ทไทม์เพิ่มไปยึดผมทั้งบ้านทำสีผมทั้งบ้านเกือบสองปี
มาที่นี่แล้วเก็บตังค์ได้กี่บาทครับถึงกลับไปที่บ้าน
ก็ประมาณเกือบสองล้านบาทค่ะภูมิใจมากค่ะพี่ไม่เคยแตะเงินประมาณนั้นเยอะมากสำหรับหนู ก็เปิดร้านเสริมสวยแล้วก็เปิดร้านอาหารไทยค่ะคือแบบดีใจมากๆยี่สิบสามยันยี่สิบสี่แหละค่ะภูมิใจแล้วตอนนั้นภูมิใจแล้วดาเองไม่มีประสบการณ์อายุน้อยด้วยไม่มีการที่บริหารที่แบบเหมือนผู้ใหญ่เขาที่มีประสบการณ์ไม่รู้ว่าเงินมันจะออกไปทางไหนบ้างเพราะความไม่ละเอียดอ่อนของเราก็เลยพัง
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
พังโดยที่เราไม่รู้ตัวหนูเจ๊งหมดตัวเลยพี่หมดตัวแล้วก็ติดหนี้แบบหลายล้านเลยค่ะท้อมากพี่หนูร้องไห้ทุกคืนนะและหนูมีลูกอ่อนด้วยตอนนั้นรายได้ที่นู่นนะถ้าหนูไปสมัครงานก็เงินเดือนก็ประมาณแค่ สี่พัน บาทสำหรับคนที่เรียนมสามอย่างหนูหนูไม่สามารถไปสมัครงานที่ไหนที่หาเงินได้เยอะๆเพื่อใช้หนี้เลย แต่ดาเป็นคนหนึ่งที่แบบดาจะไม่ฆ่าตัวตายเราโคตรโชคดีที่เราเกิดมาเป็นคนโชคดีมากแล้วไม่ได้เกิดมาเป็นสัตว์การเป็นคนนี่มันโคตรมีความหมายเพราะฉะนั้นร้องไห้อะไรก็แล้วแต่เสียใจอะไรก็แล้วแต่เราสามารถร้องได้แต่ลองจบเช็ดน้ำตาออกเดินต่อตอนนี้เราหมดอะไรไปทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าเราเหลือปากที่พูดได้มือเท้าเรายังเต็มเพราะฉะนั้นหัดเดินใหม่สิลูกแค่นั้นเอง กลับมาอยู่เมืองไทยอีกรอบก็มาสมัครร้านเดิมแต่ว่าโดนคำเหยียบย่ำว่าอีเด็กสมองวายกลับมาอีกรอบทำไมต้องกลับมาลำบากอีกรอบทำไมเล่นการพนันมาหรือเปล่าทำธุรกิจไม่ประมาทตัวไงเห็นไหมจะโดนแบบเหยียบแล้วเหยียบอีกเหยียบแล้วเหยียบอีก คนอื่นดูถูกเราและเรายิ่งร้องไห้ไม่ยอมลุกขึ้นมันจะยิ่งทำให้คำพูดของเขาสำเร็จดาจะข้ามคำพูดอะไรได้มองหน้าเขาแล้วคิดขึ้นใจว่ารอก่อนนะ รอก่อนดาลมกี่ครั้งดาลุกกี่ครั้งดาก็ทำได้ดาทำเพื่อครอบครัวดาซึ่งคนหลายกลุ่มเนี่ยไม่มีใครให้เกลือดากินซึ่งดาเองต้องคนที่หาเกลือมาให้แม่มาให้ลูกเองเพราะฉะนั้นแค่ทางคำพูดของคนอื่นที่ทำให้ชีวิตดาพังดาก็คิดแค่ว่าเป็นลมตดมีลมตดที่ไหนที่แบบมันแม่นได้ตลอดเวลาไม่มีการหายใจนิดเดียวมันก็หายไปแล้ว ซึ่งในตอนนั้นดายังไม่รู้เลยนะว่าดาต้องทำธุรกิจอะไรเพราะวันนั้นหมดเงินมีมีเงินจะใช้แล้วแล้วคิดว่ามีทางเดียวถ่ายทอดสดแล้วก็ขายของเลยลองดูถ้าเราไม่ชิมเราจะรู้ได้ไงว่าหวานเปรี้ยวอร่อยเรื่องเงินแค่ร้อยยี่สิบบาทนี่แหละค่ะก็เลยเติมเน็ตที่เซเว่นที่หยอดตู้นะเราก็ต้องเติมร้อยหนึ่งต้องร้อยห้าบาทสิบห้าบาทก็มีมาม่ากับน้ำเปล่ากลับมาถ่ายทอดสดโดยที่เอาโทรศัพท์เก่าๆของดาแหละถ่ายทอดสดก็เอาสินค้าที่แบบเครื่องสำอางแต่งหน้าของดามาโชว์ให้เขาดูดาก็เลยบอกว่าตัวนี้ดีนะคะ
คนดูกี่คนนะ
หาคนก็
ห้าคน
ก็มีคนสนใจสองคนโอนเงินให้ดาก่อนเดี๋ยวดาส่งของให้เขาก็โอนเงินให้ดาได้กำไรสามร้อยบาทก็เลยคิดในใจว่าเฮ้ยดาทำงานให้คนอื่นแปดชั่วโมงต่อวันได้สี่ร้อยบาทเองแต่เนี้ยแค่ครึ่งชั่วโมงได้สามร้อยบาทตรงเนี้ยจะทำให้ดารวยรวยแน่นอนดาคิดว่าดาถูกทางแล้ว ดาต้องทำต่อและดาจะทำมันให้ดีที่สุดออกมากระเซาะกระเซิงดายังค่ายได้เลยถ้าดาตั้งใจแล้วก็หลักอาชีพเนี้ยดาคิดว่ามันเป็นที่ผลิตเงินที่ได้ดีมากๆแล้วก็คนกัมพูชาชอบผิวขาวขอบผิวออร่าซึ่งอันไหนที่ผลิตออกมาที่บอกว่าเอ้ยดีขาวออร่าเขาจะสนใจมากๆเขาจะเอาหมดเลยดาจะคิดว่าดาจะทำแบรนด์เอง
ครับ
การผลิตแบบมาตรฐานดาได้ไปเจอนักวิจัยจริงสายใจจริงดาไปลอง test ก่อนดา test แล้ว test อีก test แล้ว test อีกนักวิจัยได้เจอจริงคุณภาพก็เอื้อมถึงด้วย
คุณดาเป็นกัมพูชาเสร็จแล้วมาสั่งสินค้าผลิตที่เมืองไทยแล้วกลับไปที่กัมพูชาแล้วก็ส่งขายทั่วโลก
ใช่ค่ะ ซึ่งดาได้พูดกับเจ้าของโรงงานแล้วก็กับนักวิจัยด้วยว่าดาขอเน้นคุณภาพและราคาเอื้อมถึงอะไรก็แล้วแต่ที่ผลิตที่เมืองไทย Made in Thailand และกัมพูชาจะชอบมากเลย
ขายดีอันดับหนึ่งเลยของมาดามดาคืออะไรครับ
คือมีตัวดาคอลลาซีค่ะเป็นอาหารเสริมนะคะทำให้ผิวเราออร่ากระจ่างใสออกมาก่อนนี้ขายมาแล้วหนึ่งล้านกระปุกค่ะ
หนึ่งล้านกระปุก
เอาไปใช้แล้วเห็นผลเกิดการซึมซับอันนี้เป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้าค่ะทำให้ผิวเราแบบกลับมาดีเป็นธรรมชาติเลยค่ะอันนี้เป็นครีมทาตัวที่ผสมจากน้ำนมแล้วก็มีนมแพะอยู่ในนี้ด้วยแล้วก็มีวิตามินซีวิตามินดีอยู่ในนี้แล้วก็มีกันแดดอยู่ในตัว
ครับ ว้าย นี่คือนักธุรกิจร้อยล้านที่มีอายุเพียงแค่ยี่สิบแปดปีเท่านั้นนะฮะคิดว่าปีนี้ฮะธุรกิจของคุณดาจะมียอดขายเท่าไหร่ครับ
หกร้อยล้านค่ะ
หกร้อยล้านทำธุรกิจมาแล้วทั้งหมดกี่ปีครับ
เข้าปีที่สี่แล้วค่ะก็ขายให้พี่น้องกัมพูชาแล้วก็ตามเมืองนอกด้วยนะคะก็มีสวิตเซอร์แลนด์อังกฤษออสเตรเลียญี่ปุ่นเกาหลีเยอะมากค่ะกระแสตอบรับที่เมืองนอกดีมาก ดาจะพาพี่น้องไทยที่กำลังท้ออยู่กำลังลำบากอยู่ไม่รู้จะเริ่มต้นกับธุรกิจอะไรมาร่วมธุรกิจกับดาได้มาเป็น dropship ของดาเขาได้นะคะเป็น dropship ไม่ต้องสต็อกของแล้วส่วนใครที่อยากเป็น partner รวมมาเป็น partner ของเราส่งไปเมืองนอกอะไรทำได้เลยเมืองนอกเขายินดีต้อนรับแล้วค่ะ คนเราสามารถทำได้หมดพลังของคนเราแต่ละคนมีเหมือนกันหนูเชื่อว่าทุกคนน่ะมีพลังในการผลิตเงินทุกคนห้ามคิดว่าตัวเองทำไม่ได้อุ๊ยฉันล้มแล้วฉันลุกไม่ได้ไม่เลยค่ะล้มได้ก็ลุกได้ถ้าในมือไรที่มือเรายังใช้งานได้อยู่ลงมือทำให้สุดหัวใจเลยค่ะลมหายใจของเรายังมีในเวลานั้นเราก็สามารถกลายเป็นคนรวยได้แน่นอน
ขอเสียงปรบมือให้กับคลิปวิดีโอหน่อยจ้า แม่บอกแล้วแม่บอกแล้ว ล้มได้ก็ลุกได้เหมือนกันจ้ะ ล้มได้ก็ลุกได้เหมือนกันจ้ะ ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นสาวกัมพูชาค่ะ ที่มาทำงานอยู่ในเมืองไทย ล้มลุกคลุกคลานค่ะร้องห่มร้องไห้ยังลุกขึ้นมาสร้าง สิ่งที่มีคุณค่าให้กับตัวเองค่ะพี่น้องคะสุดยอดไหมคะ แม่บอกเลยว่าใครได้ดูคลิปนี้มึงโคตรตื่นเลยลูก เออ ไม่ใช่ว่าเราล้มไม่ได้เราแม่เราร้องไห้ไม่ได้เราแม่เราเสียใจไม่ได้เราแม่เสียใจได้ค่ะร้องไห้ได้ค่ะ แต่มันต้องลุกรีบรีบลุกขึ้นมาให้ไว สัตว์บะคะ สัตว์บะคะ สุดยอดมากเลยคุณได้ดูคลิปนี้คุณรู้สึกว่าโอ้ my god ใครจะยมล้มอยู่กับที่ใครจะร้องห่มร้องไห้แล้วไม่ลุกไปไหนสักที มาดูคลิปนี้ค่ะลูกค้าลุกขึ้นมาได้แล้วจ้า ลุกขึ้นมาได้แล้วค่ะจะจำรวยเออชัดเนาะ ไม่พูดเยอะค่ะผู้หญิงคนหนึ่งล้มละลายได้ผู้หญิงคนหนึ่งโอ้ยเสียใจได้ผู้ ครูบอกตลอดค่ะไม่จำเป็นต้องมาทำกับครู อาชีพไหนสำเร็จได้หมดฟังปากครูนะคะดูปากชัดๆค่ะลำเจียก อาชีพไหนก็สำเร็จได้ อาชีพไหนก็สำเร็จอยู่ที่คุณแล้วครับท่าน อยู่ที่คุณแล้วครับท่านควรจะเอาจริงกับมันแค่ไหนหลายๆคนทำโรงงานค่ะความสำเร็จของเขาอาจจะซื้อบ้านอาจจะซื้อรถนั่นก็คือความสำเร็จของเขา ความสำเร็จของคนไม่เหมือนกันอาชีพไหนรวยได้หมด อาชีพไหนไม่สำคัญ อาชีพนั้นสำเร็จได้หมดความสำเร็จคืออะไรความสำเร็จคือสิ่งที่คุณนิยามไว้ค่ะจะบ้านจะรถจะอะไรก็ตามแต่ปนนี่เปอร์เซ็นต์นั่นแหละคือความสำเร็จของคุณ สัตว์บโลขาสัตว์เนาะไม่ต้องเมาหลายค่ะบางคนสองล้านสามล้านก็รวยแล้วกูพอใจแล้วอันนั้นก็คือความสำเร็จของเขาเออดังนั้นวันนี้ค่ะลูกค้า ใครที่ล้มอยู่ค่ะลุกขึ้นมาค่ะลูกค้า รีบลุกขึ้นมาปาดน้ำตาตัวเองแล้ววิ่งต่อไป ไม่มีใครไม่มีใครทำอะไรอะไรเราได้ลูก ไปต่อไม่ต้องรอใครยีเนาะเออ ทั้งหมดค่ะพี่น้องคะระยะเวลาหนึ่งปีกว่าๆค่ะออกมาแบ่งปันออกมาไลฟ์สดออกมาแชร์ประสบการณ์ลูกศิษย์ครูสิตานะคะศิษย์เอกครูสิตาเลยค่ะเออได้นำเอาความรู้ที่ครูสิตามาสอนเราคอร์สแคมป์ต่างๆพี่น้องคะออกมาแชร์ค่ะพี่น้องคะโดยการที่ออกมาแบ่งปันฟรีไม่ได้เสียเงินสักบาทค่ะพี่น้องคะคำพูดใดของเรามันรู้สึกไม่โอเคครูก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะจุดๆนี้นะคะเออโอเคไหมคะ ไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ครูพูดแต่จงพิสูจน์ด้วยการลงมือทำค่ะลูกค้า เจอกันใหม่คลิปหน้า